อยากได้ตัวละครแมป Toilet Tower Defense ก็ต้องเว็บ Bew Pakorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่คุณสามารถเลือกซื้อได้ทันที หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่ ไม่ว่าจะเป็นไก่เพชร หรือไก่คอยก็มีให้เลือก นอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator ที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขาย แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเพชรด้วยสำหรับใครที่ต้องการเพชรบอกเลยว่าโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเลือกซื้อได้ที่เว็บ Bew Pakorn ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีก เช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเทรดกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งตัวในวันนี้ที่เราจะเอามาเทรดนะครับ นั่นก็คือ Sinister Titan ที วี Man นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นตัวจาก tier ที่ ห้าสิบ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่ได้นะครับผมแต่ว่าที่มีนั่นก็คือซื้อมานะครับผมนี่เลยเรามากันเป็นกองทัพนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเทรดได้อะไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันแรก ๆที่มันออกมาเนี่ยมันสามารถเทรดได้ถึง ที วี Spider เลยนะทุกคนคือแบบโคตรตึงนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันก็เริ่มตัวละครเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่น กว่าตัวนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า Sinister ที วี ของเราเนี่ยจะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็พี่จะพยายามแบบไม่เรื่องมากนะครับผมแล้วก็พยายามเทรดแบบจุกๆมันๆให้กับน้องๆได้ดูกันนะครับ โอเคละวันนี้จะเทรดอะไรบ้าง เราไปดูกันที่เซิร์ฟเทรดกันเลย ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มากันที่เซิร์ฟเทรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไหนขอดูกันหน่อยสิว่า มีใครมีข้อเสนออะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมเฮ้ย Sinister Cam ว่ะ แต่เรา Sinister ที วี ไง ถ้าอย่างนั้นเราก็ประกาศกันเลยเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคน Trading Sinister ที วี for good offer เหมือนเดิมนะครับผมคำหากินของเรานะครับ นี่เลยเราก็ประกาศออกไปนะครับ มาดูกันว่าจะมีดีลแบบไหนมาเทรดเราบ้างนะครับทุกคนไหนขอดูดีลนี้ดีลนี้น่าจะไม่ใช่นะ อันนี้เขาน่าจะเทรดมามั่วนะครับเฮ้ยแต่ว่าน่าสนใจนะเนี่ยเอาจริง อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ แต่ว่ายังยังไม่โดนใจพอแต่ว่าถ้าสีแดงมันเป็นกล้องหมดเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือยัง ยังไม่เท่าไหร่นะฮะอุ้ย Sinister ที วี แลก Engineer อย่างนั้นเหรอ จริงๆ ตอนนี้ถ้านับตาม value นะครับหรือว่าสิ่งที่มีในเกมนะครับ ตอนนี้คือ Engineer มีแค่ สองหมื่น ตัวนะครับ ในขณะที่ Sinister นะครับผมก็มี เจ็ดหมื่น กว่าตัวนะครับทุกคน เอ้าเมื่อกี้กำลังอธิบายให้น้องๆดูนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าจริงๆดิวเมื่อกี้ถ้าแลกกับ Engineer นะตอนนี้ผมว่าคุ้มนะครับทุกคน แต่ว่าอ๋ออันนี้คือมันมีเยอะเกินไปอะมันมีค่าเท่ากับประมาณตัวเหลืองอะตัวแดงตอนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมีเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดู offer ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ไหนคนนี้มีอะไรบ้างกล้องแดงอย่างนั้นเหรออ้ายอย่าบอกนะว่าอ้ายมีกล้องแดงตัวเดียวนะผมว่าอ้ายแกน่าจะมีกล้องแดงตัวเดียวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็ขอกดออกก่อนเลยละกันนะครับรอบต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามี Engineer หรือว่ามีเชฟนะครับผมก็จะกดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Godly เก่าเนี่ยก็อาจจะขอบวกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีตัวพอๆกันเลยนะทุกคน เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าๆพอๆกันเลยนะครับซึ่งผมว่าอีกสักหน่อยนะครับอีกไม่นาน Sinister ก็น่าจะแซงแล้วนะครับทุกคนอ่ะเราก็มาตามหา offer ที่คู่ควรกับเราต่อไปนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าจะเทรดให้ได้สักห้าตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเทรดหรือเปล่านะครับจะมีใครสนใจหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับอ๋อโหตัวแดงอีกแล้วเหรอตัวแดงตอนนี้มันมีเยอะสักกว่าตัวเหลืองอีกอะเราก็กดออกกันเลยละกันนะครับทุกคนเฮ้ยมันมีคนประกาศเหมือนเราด้วยครับทุกคนเทรดเหมือนเราเลยนะครับ for good offer ไอ้เชี่ยมันลอกปะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ได้แบบนี้เราต้องประกาศพร้อมกับคู่แข่งนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคนสนใจหรือเปล่านะรู้สึกว่า Sinister คนสนใจน้อยนะแต่ว่าเอาจริงคือมันโหดนะครับทุกคนคือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โหดเอาเรื่องอยู่นะอ๋อโหอันนี้ก็บวกอะไรมาก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวครับผม โอ้โห อันนี้คือคนนี้ให้ Sinister Titan แล้วก็ Grid หรือเปล่านะครับผม แล้วก็แลกกับ Godly โอ้โห แย่ละเราทีนี้ รู้สึกว่าการแลกของเราน่าจะยากเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน มาดูกันว่าจะมีคนแลกกับเราหรือเปล่านะครับผม โอ้เสียดาย Engineer เมื่อกี้เลยครับผม โอเค คนต่อไปไหนมาดูเอาเฮ้เอาตัวขาวมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหอ้ายเลยจะเชื่อไปก่อนเลยละกัน คนเดิมมาอีกแล้วไหน อุ้ย เอาว่ะเชฟว่ะแลกเชฟเนี่ยผมเอานะเนี่ยทุกคน เพราะว่าตอนนี้เชฟมันหยุดที่ ห้าหมื่น ตัวนะครับผม ก็คือเชฟจะไม่มีเพิ่มมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะครับทุกคนหวังว่าเขาโอ้โหเขาไม่กดว่ะ เสียดายจัดเลยนะครับเมื่อกี้มาดูคนต่อไปว่ามีอะไรมาเสนอเรา อือ godly ว่ะแต่ว่าตอนนี้ godly ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมลองขอ add หน่อยละกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ godly มันมีเยอะกว่านะครับผม มันต้อง add สักหน่อยนะฮะ โอ้ อะไรวะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวอ๋อแอดแต่เกลือมาเชี่ยอันนี้ไม่ไหวนะครับยังไม่ไหวนะถึงแม้ว่ามันจะน่าสนใจก็ตามนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้มีสี่แสนตอนนี้มี เจ็ดหมื่น นะครับผมมันยังเทียบกันไม่ได้นะเราก็กดออกก่อนเลยละกันนะครับหืม godly เชี่ยเอาเรื่องว่ะอันนี้ได้เปล่าถ้าได้ดีลนี้คือผมว่าโอเคเลยนะครับเฮ้ยแล้วก็จำนวนตัวคือพอๆกันอย่างที่บอกไว้นะครับอันนี้ก็เฮ้ยเขากดว่ะทุกคนเฮ้ยโอ้โหไม่เอาอะไรวะเนี่ยไม่เอาเฉยครับโอ้โหคนนี้เชฟกลับมาแล้วครับเมื่อกี้เขาไม่กดนะครับแต่รอบนี้เขาอาจจะกดก็เป็นได้นะครับมาดูกันว่าเขาจะกดหรือเปล่านะครับในรอบนี้ฮะอะไร สองหมื่น วะ สองหมื่น เพชรเหรอถ้า สองหมื่น เพชรนี่อ้ายไม่ไหวนะอ้ายไม่ไหวนะเพื่อนไม่ไหวครับพี่ชายผมเทรด Sinister ครับตอนนี้ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับแล้วก็กดออกเลยแล้วกันนะฮะอือหือแต่ว่ามาเป็นกองทัพตัวแดงว่ะทุกคนกองทัพตัวเงินซะด้วยโอ้โห อะไรวะเนี่ยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะฮะตอนนี้เพราะว่าไม่มีตัวอะไรที่แบบเป็นแรๆเป็นหลักเลยนะทุกคนตอนนี้คือมันกระจัดกระจายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตผ่านเดียวนี้ว่ะทุกคนไม่มีตัวหลักเลยนะถ้ามีตัวหลักขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยก็น่าจะโอเคนะฮะโหวันนี้เป็นดิวที่ยากเฉยว่าสำหรับ Sinister นะครับเราอาจจะมาเทรด Sinister ในวันที่สายเกินไปนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มันคือวัฏจักรความเป็นจริงนะทุกคนคือถ้าเป็นตัวละครใหม่มาเนี่ยมันก็ชอบที่จะแลกตัวแพงๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดนานไปแล้วสัก สาม สี่ ห้า วันอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เริ่มที่จะไม่ค่อยให้ราคาสักเท่าไหร่แล้วนะครับโอ้โหอันนี้กล้องแดงคือกาออกก่อนละกันนะฮะไม่ไหวมีใครอีกไหมครับผมที่จะเทรดมาผมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครเทรดมาอีกนะเนี่ยเฮ้ยคนเดิมอีกแล้วครับทุกคนเชฟอีกแล้วเหรอสรุปคือเขาจะแลกป่ะวันนี้สุดท้ายมันจะมาขอ gem เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะมาแลกหรืออะไรยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมแถมอ่ะแถมนี่ให้ด้วยเลยละกันอ่ะหมื่น gem หรอหมื่น gem ก็หมื่น gem ก็รู้สึกว่ายังไม่คุ้มนะครับผมก็กดดีลนี้ละกันนะครับ Sinister บวกกับกล้องแดงไปหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะไม่ตอบครับผมกดก็คือกดครับถ้ากดคือเอาครับตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะหวง gem อยู่นะฮะทุกคนขอเก็บ gem ไว้ก่อนละกันโอเคเขาไม่เอานะครับคือครั้งหน้ามันเทรดมาผมน่าจะไม่ไม่รับเทรดแล้วแหละนะรู้สึกว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เทรดอยู่ดีนะครับผมอ่ะคนใหม่ครับอันนี้คนใหม่อุ้ย Godly ว่ะเดี๋ยวขอลอง add ดูหน่อยละกันนะครับว่าจะมี add เพิ่มมาหรือเปล่านะฮะโอ้โหเพิ่มแดงเหมือนเดิมอะไรวันนี้ add utc หน่อยได้เปล่าไอ้ขอ utc อ๋อเรียบร้อยไม่มาอ่ะคนต่อไปครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงคนนี้เสนออะไรมาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย trade กันหน่อยไหมล่ะเฮ้ยไอ้อะขอจบ trade นี้หน่อยดิ trade แรกของเราวันนี้คือตัวตัวเดียวกันนะครับผมหรือเปล่าเขาจะยอมกดหรือเปล่านะครับอ้าวอะไรวะเนี่ยไม่มีครับไอ้โอ้โหผมไม่รับเข้าครับไอ้หรือว่าเอา godly ลองดูแล้วกันนะครับผม godly หนึ่งตัวนะฮะแลกกับ Sinister ของเขาจะเอาหรือเปล่านะครับทุกคนถือว่าเป็นการเทรด Sinister เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นการเทรดเข้านะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหเจ็ดหมื่น gem เวอร์เวอร์ไอเวอร์ไปไอก็เวอร์ไปบางทีโอเคมีใครจะเทรดอีกไหมอ๋อหอลายเซ็น utc ช่างมันครับผมไม่สนใจลายเซ็นครับแล้วก็ไอฟิน ที ที อะไรเนี่ยเก้าเนี่ยคือลายเซ็นแม่งมีแบบกระจัดกระจายมากรู้สึกว่ามีคุณค่าอะไรเลยนะครับคือมันเยอะเกินนะฮะก็ช่างมันนะครับอ่ะ เอฟ ซี ไหนบอก เอฟ ซี ขอดูพลัง เอฟ ซี หน่อยจะมีใครช่วยปิดเทรดได้หรือเปล่านะครับทุกคนโอ้ตอนนี้คือ Sinister เทรดยากมากนะแต่ว่าถ้าเอาไปแลกอะไรที่แบบพวกแดง utc ยู ที เอส อะไรเงี้ยมันก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าเราอยากได้ตัวใหญ่ไงแล้วก็เสียดาย Engineer ตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับน่าจะมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับ Engineer เริ่มคลิปแน่นอนเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเขาลง godly มานะครับผมเขาจะเอาหรือเปล่านะครับตัวนี้ไหนถ้าถ้าอุ้ยโอเคเลยอันนี้เป็นดิวที่ดีนะครับอันนี้เป็นดิวที่ผมอยากได้พอดีนะก็ได้ godly มาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็น godly เก่าด้วยนะครับเอาเรื่องอยู่ตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าอีกสักพักนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยหลังจากวันที่ผมลงคลิปไปผมว่า Sinister น่าจะมีเยอะกว่านะครับเออแล้วก็แนวโน้มที่มันกำลังจะเพิ่มช่วงนี้ก็คือ Sinister มันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับก็ถือว่าดิวเมื่อกี้ก็ไม่แย่นะโอเคไหนขอดูเพิ่มอีกขออีกสักดิวดิเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับขออีกสักหนึ่งดิวก็พอแต่ว่าไม่ไหวครับตอนนี้เปิดมาตัวเหลืองตัวแดงตัวเงินไม่ได้ไม่ไหวอือหือไอลงอะไรมาวันนี้อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวจริงๆครับคือถ้าเขามีตัวแพงส่วนมากคนเขาก็จะลงตัวแพงก่อนนะทุกคนเพื่อจะดึงดึงดูดดึงดูดฝ่ายตรงข้ามโอ้โหเฮ้ยอันนี้น่าสนใจครับ godly เปิดมามีกล่องด้วยเอาอ่ะผมผมปิดเลยแล้วกันผมขอปิดดิวนี้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับซึ่ง godly ก็โอ้โหเขาเอาว่ะเดี๋ยวลองขอ add หน่อยแล้วกันทุกคนคือจริงๆมันยังไม่คุ้มเพียงแค่ว่าถ้าผมกดเนี่ยคือผมได้ปิดคลิปไงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ add bro ขอร้องขอร้องเราก็ขอร้องเหมือนกันหนึ่ง utc ก็ได้อะหนึ่ง utc พอเลยมีไหมครับอ้ายอ้าวมี no ด้วยมี no ด้วยอะถ้างั้นผมก็กดเลยแล้วกันอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าผมกดเพื่อที่จะปิดคลิปนะครับผมแล้วก็ godly ตอนนี้นะผมว่าผมขาดทุนนะทุกคนเอาจริงดิวนี้ขาดทุนแต่ว่าเราต้องจำใจนะครับผมปิดคลิปไปซะแบบนี้เลยละกันนะครับโอเคโอ้โหจะบอกนะว่าดิวถัดไปจะมีของดีมาแต่ว่าผมว่าไม่น่ามีว่ะเรียบร้อยอืมไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับกดออกเลยแล้วกันนะโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเทรดยากนะก็เทรดว่าเทรดมานานนะครับทุกคนแต่ว่า Sinister ก็แลกอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะครับโชคดีนะที่ได้แลก godly มาเมื่อกี้นะ แต่ว่านั่นแหละครับคลิปหน้าผมว่าเราต้องลองเอาตัวอื่นไปแล้วแหละอาจจะเป็นก็อตลี่นะครับผมก็อตลี่เก่านะเอ้ยก็อตลี่ใหม่นะก็ต้องรอดูว่าจะแลกอะไรได้บ้างในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ใครอยากจะซื้อนะครับใครที่ยังไม่มีตัวละครต่างๆนะครับร้าน Bew Pakorn มีขายทุกตัวบอกเลยลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับอย่าลืมมาซื้อกันตอนนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเบาๆด้วยคลิปนี้คือแบบเทรดยากจริงเทรดยากจริงไปละเจอกัน